กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามิรุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ น้องสาวโซ่พามาสรุปเนาะ เบิ้ลเจ็ดเจ็ดหลุดนะคะ ห้าศูนย์มานะคะ ตารางก็เข้านะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมของวันนี้กันนะคะสำหรับวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวจะมีอันนี้นะ สายด่วนนะ ถ้าใครอยากได้นะ ไม่เกินเที่ยงนะ จะขึ้นให้นะคะ ไม่เกินเที่ยงนะ แนวทางก็ได้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้น้องสาวโซ่ว่างเนาะ จะมาขึ้นให้นะคะ มีสาม มีห้า มีเจ็ด แปด เก้า นะคะ หก ขอเป็นตัวกลับนะคะสำหรับเด่นนะคะ ให้เด่นห้านะคะ กับเก้า ตามได้ห้า เก้า หก ห้า นะคะสำหรับเด่นห้าก็จะมีห้า สาม สาม ห้า นะคะ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า แปด แปด ห้า นะคะสำหรับเด่นเก้านะคะ ก็จะมี เก้า สาม สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะคะ แล้วก็ เก้า แปด แปด เก้าสำหรับชุดกันนะคะ ก็จะเป็น แปด เจ็ด เจ็ด สาม นะคะ แปด สาม เก้า หก นะคะ อันนี้อย่าลืมกลับ หก แปด นะ ไอ้ผิดนะคะ ตัวนี้ หก แปด เนาะ อันนี้กลับ หก เจ็ด นะคะ นี่ หก สาม เบิ้ลนะคะ ติดไม้ติดมือไปด้วย เจ็ด เจ็ด นะคะ ห้า ห้า เก้า เก้า นะคะ ตัวเลขนะคะ ที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ เดี๋ยวไปรอสายด่วนนะทุกคนจะดูทูบด้วยนะคะ เผื่อใครอยากดูทูบนะคะ ห้า สาม เก้า สาม เก้า หก เก้า แปด นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะ อีกคู่หนึ่งคือ ห้า แปด นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ สายด่วนขนมไทยมีแล้วนะคะ รอชมนะ ขึ้นเวทีนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า